ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับวันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะครับ วันนี้พระอาจารย์มาบันทึกเสียงที่วัดป่าคำบอนสูงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม วันนี้ จะพูดหัวข้อ ว่าในพุทธศาสนานั้นมี ศาสนาพิธีกี่ประเภท นักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าศาสนาพิธีนั้นมีกี่ประเภท ในศาสนาพุทธนั้นมีศาสนาพิธีอยู่ สี่ประเภทครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศหนาวครับ <coughs> ศาสนาพิธีในพระพุทธศาสนานั้นมีสี่ประเภทครับประเภทที่หนึ่งเราเรียกว่ากุศลพิธี กุศลพิธีเนี่ย คือพิธี ที่ ทำแล้วก่อให้เกิดความดีงาม เราเรียกว่ากุศลพิธีมีอะไรบ้างครับก็มีหนึ่ง การเวียนเทียน สองการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เราเรียกว่า กุศลพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็เป็นกุศลพิธี การเวียนเทียนก็เป็นกุศลพิธีกุศลพิธีเนี่ย เมื่อเราทำแล้วมันดีกับตัวเรา ไม่ได้เป็นดีกับคนอื่นครับคนให้ทำก็ดีกับคนนั้นเช่นไปเวียนเทียนก็จิตใจเป็นกุศล เป็นจิตใจเป็นกุศลจิตใจดีงามก่อให้เกิดกุศลก่อให้เกิดความดีงามในชีวิตเรา เราเรียกว่ากุศลพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะการประกาศตนว่าตัวเองเป็นชาวพุทธก็เป็นกุศลพิธีครับ ก่อให้เกิดกุศลกับตัวเองนั่นเรียกว่ากุศลพิธีอันนี้ประเภทที่หนึ่งคือกุศลพิธีอันที่สองคือบุญพิธี บุญพิธีเนี่ยก็จะไปเกี่ยวข้องกับ งานสองงานก็คืองาน มงคลและอาวมงคล งานมงคลเช่นทำบุญเนื่องในวันเกิด ทำบุญเนื่องในวันปีใหม่ ทำบุญเนื่องในวันแต่งงาน ทำบุญเนื่องในครบรอบวันต่างๆเนี่ย เราเรียกว่า งานมงคล งานประเภทที่สองคืออาวมงคลก็คืองาน ที่ไม่ดีเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตงานที่เกี่ยวข้องกับ การเก็บกระดูกทำบุญอัฐิ ทำบุญกระดูกเงี้ย ทำบุญครบรอบวันตายอย่างเงี้ย เราเรียกว่างานอวมงคล ดังนั้นบุญพิธีก็จะไปเกี่ยวข้องกับงานมงคลและอวมงคลนะครับ เป็นการทำบุญเนื่องใน พิธีต่างๆก็จะแบ่งเป็นงานมงคลและงานอวมงคลนะครับประมาณนี้ แบบที่สามพิธีที่สามก็คือ ทานพิธีทานพิธีก็เกี่ยวข้องกับ พิธีการให้ทาน เช่น ถวายสังฆทาน เช่นถวายกุฏิสงฆ์ ถวายของ ก็จะมีเกี่ยวข้องกับ สองอย่างก็คือสังฆทานกับปาติบุคลิกทาน ก็คือการถวายของไม่เฉพาะเจาะจงพระรูปหนึ่งรูปใดถวายให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม เจอใครก็ถวายให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมให้เป็นประโยชน์แก่วัดทั้งวัด เราเรียกว่าสังฆทานก็คือการถวายทานแก่สงฆ์ให้เป็นประโยชน์แก่ ทั้งวัด นะครับไม่ได้เจาะจงใครเราเรียกว่าสังฆทาน อันแบบหนึ่งคือปาติบุคลิกทานก็คือ ทานที่ ถวายเฉพาะเจาะจง พระรูปใดรูปหนึ่ง เราเรียกว่าปาติบุคลิกทานก็คือทานที่ถวายเจาะจง ดังนั้น เมื่อพูดถึงทานพิธีก็คือพิธีการให้ทานก็จะเกี่ยวข้องกับ สังฆทานแล้วก็ ปาติบุคลิกทานครับสองประเภทนี้ ดังนั้นที่ว่ามาเนี่ย ศาสนาพิธีในทางพุทธศาสนาเนี่ยที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยก็คือ3อย่าง มีอีกแบบหนึ่งที่มัน ไม่สามารถจะจัดเข้าไปอยู่ในหมวดใดหมวดหนึ่งได้ ก็ จะจัดเข้าอยู่ในหมวดปกิณกะพิธีปกิณกะพิธีคือหมวดเบ็ดเตล็ดนะครับ หมวดเบ็ดเตล็ดเช่น การอาราธนาศีลอาราธนาธรรมการนิมนต์พระการอาราธนาพระ การอาราธนาพระสวดพระพุทธมนต์ เหล่านี้ เราเรียกหมวดปกิณกะ คือหมวดเบ็ดเตล็ดทั่วไป สรุปก็คือศาสนาพิธีในทางพุทธศาสนานั้นแบ่งเป็น4ประเภท 1. กุศลพิธี 2. บุญพิธี 3. ทานพิธี 4. ปกิณกะ สรุปอีกรอบหนึ่ง กุศลพิธีก็ที่พิธีที่ทำแล้วก่อให้เกิดกุศลเช่นการแสดงตนเป็นพุทธมามกา การไปเวียนเทียนที่วัดในวันสำคัญทางศาสนานี้เราเรียกว่ากุศลพิธีทำแล้วดีต่อตัวเอง 2. บุญพิธี พิธีทำบุญ เนื่องในโอกาสต่างๆก็จะไปเกี่ยวข้องกับงานมงคลและอาวะมงคล 3. ทานพิธี คือการให้ทานต่างๆ ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสองเรื่องก็คือสังฆทานและปาติบุคลิกทาน พิธีอันที่3ก็คือปกิณกะพิธี ก็คือหมวดเบ็ดเตล็ดทั่วไป เช่นการ สมาทานศีล5ศีล8การอาราธนาธรรมการ อาราธนาให้พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์การอาราธนาพระสงฆ์ให้เจริญพระปริตร หรือการ นิมนต์พระ เหล่านี้เป็นหมวด เบ็ดเตล็ด เราเรียก พิธีนี้ว่า ปกิณกะพิธี นั้นศาสนาพิธีหรือพิธีกรรมทางศาสนานั้นจึงแบ่งเป็น4ประเภทดังที่ว่ามาคือ 1. กุศลพิธี 2. บุญพิธี 3. ทานพิธี และ 4. ปกิณกะพิธี